เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง สีเลือดหมูอ่ะตัวแรก ผ้าโพกหัวอย่างเท่เลย เฮ้ย ไอ้แบล็กมาว่ะ โคตรน่ากลัว ไอ้หัวกรวย ตัวนี้โคตรน่ารักไม่น่าจะเป็น impostor เพราะว่าทุกคนเห็นป่ะ ด้านหลังมีใครแอบดูอยู่ เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะ มาเอาใจเหล่าสาวก Imposter Among Us เลยนะฮะ นั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า vs Impostor V four Triple Trouble Fun Week นะครับ แต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะ เนื่องจากว่าใน mod นี้ไม่ได้มาเล่นเพลง Triple Trouble นะฮะ แต่ว่าเขาจะให้เรามาต่อสู้สามตัวปัญหาใน Imposter Among Us นะครับ ตัว mod นี้นะฮะเขาทำมาเป็นพิเศษนะฮะ และพี่พลมองว่าเขาทำได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผม เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ Story Mode กันเลยครับผม ต่อไปนะฮะ โอ้โหทำหน้า art ดีมากเลย เฮ้ย แล้วดูเจ้าสีขาว มีมือเลือดแปะอยู่ที่กระจกด้วย แล้วดูกลายเป็นกระดูกไปแล้ว ยืนมองอยู่นะฮะ แล้วก็เฮ้ย แต่ตัวสีแดงมีเลือดแปะอยู่ที่หน้ามันด้วยว่ะ ไม่รู้เลยนะว่าใครเป็น impostor แล้วก็เห็นปากสีเขียวป่ะ <laughs> เจ้าสีชมพูเสร็จชั้นแน่ อะไรอย่างนี้นะครับเอ๊ะ week มีชื่อว่า Triple Trouble นะฮะ ก็คือ สาม ตัวเจ้าปัญหา แต่ว่าไม่ได้มาเล่นเพลง Triple Trouble นะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะครับป่ะระดับ hard เราไปดูกันเลย ไป มีทั้งหมด สาม เพลงนะ เพลงแรก Boiling Point จุดเดือด จุดเดือด เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง สีเลือดหมูอ่ะตัวแรก ผ้าโพกหัวอย่างเท่เลย เอ้ย มา <laughs> ผู้ชมเพียบ ไอตัวสีขาวมันเหมือนแบบผีหลอกวิญญาณหลอนเลยนะ อ๋อ มันคือจุดที่เราจะไปยืนวัดอุณหภูมินี่หว่า ใช่ไหม ปรับอุณหภูมิลาวาเดือด เออ ใช่ไหม ปากไอตัวสีเลือดหมูนี่มันแปลกๆนะเห็นปะเฮ้ย น่ากลัว เออ เพลงใช้ได้ มันดิ เออ จัดไปครับ และแล้วเราก็เจอ impostor ตัวใหม่นะ คือเจ้าตัวสีนี้นี่เอง ปกติจะเป็นสีแดงกับสีเขียวไงที่เป็น impostor เออ ว้าว มันมันมัน เออ เหมือนมีท่าหนึ่งเลยที่มันแคะขี้มูกใช่ป่าวะ <laughs> ถ้าพี่พลมองไม่ผิดนะ เออ จัดไป โหเกือบพลาดนะนิดเดียวเมื่อกี้ โหใช้ได้ โห ลูกศรมันโคตรโหด มีทำจอสั่นด้วย อือหือเถื่อนจัดบอกเลย มันมาก มา โอ้พลาดจนได้ตัวหนึ่ง แม่เสียดาย จัดไป เออ เฮ้ยเอาว่ะ มันมัน เออ สวยงาม ไอคอนมันแบบเหงื่อตกด้วยนะ แพ้ละแพ้แต่ห้ามใช้มีดนะเว้ย แต่ตัวนี้ทำได้ดีนะฮะสวยดีใช้ได้ใช้ได้เพลงก็เพราะดีนะมาเพลงต่อไป ไอ้แบล็กมาว่ะโคตรน่ากลัวไอ้หัวกรวย เออ มันแบบบ้าคลั่งเหมือนมันเพิ่งไปเชื่อสีขาวมาเห็นไหมโคตรเข้า เออ เอ้ยเอาว่ะจัดไปแม่ย้อย มา โอ้ลูกศรเร็วขึ้น ตกใจหมด เออ เฮ้ยเพลงเพราะ สวยงาม เออจัดไป ทันอยู่นะ เฮ้ยจังหวะไม่อกี้เจ๋งดีว่ะ เฮ้ยม็อดนี้แนะนำนะฮะมันใช้ได้นะ ชอบความแบบเนี่ยมันเร่งจังหวะเออจัดไป อยากรู้เลยตัวต่อไปเราจะเจอใคร สวย เพลงนี้มีชื่อว่าเพลง Blackout นะฮะ หรือว่าไฟดับนะครับ เวลามันดับไฟอ่ะ ตัวนี้ก็เชือดเรา <laughs> เออ อารมณ์ภาพนี้มันเหมือนแบบสีดำไปฆ่าสีขาวครับ และสีแดงเห็นเหตุการณ์เห็นไหม <laughs> เออ มีแบบช่วงแบบจ้องหน้าจ้องตากัน มา โอเค เพลงนี้จบไป เอ้ย ยังไม่จบว่ะ อ๋อมีต่อ โอ้โห เร็วเชียว พร้อมพร้อม มา เอ้ย มาดิครับ ทันอยู่ วู้ อื้อหือ มันมาก ชอบจริงๆ ใช้ได้ ใช้ได้ โคตรมันเลย ไอคอนก็สวยดีนะ ตัวนี้โคตรน่ารัก อันนี้ไม่น่าจะเป็น impostor เพราะว่าทุกคนเห็นป่ะ ด้านหลังมีใครแอบดูอยู่ <laughs> ไอ้แบล็กมันแอบดูอยู่เว้ย ไอ้ตัวสีชมพูแห่งความรักเห็นไหม หัวใจฟุ้งฟิ้ง อยู่ในห้องไอ้นี่ห้องพืชพฤกษา วิจัยพืชผักผลไม้ ไอตัวสีดำกำลังมองหาจังหวะเชือดนะ แล้วก็มีสีฟ้ากำลังทำอะไรอยู่วะ ด้านหน้า เออ เพลงนี้มาสู้กับครูเมทสีชมพูนะฮะ ทำดีนะครับ ทำดีนะ ชอบ เออ เพลงชื่อว่า Heart Broken นะครับ หัวใจแตกสลายห้ามุง เออ อันนี้เขาบอกว่าก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือน ม็อดพิเศษนะ เป็นแฟนม็อดพิเศษของม็อด Imposter ที่ทำมาได้ดีมากๆ อื้อหือเกือบพลาด เออ เอ้ยเจ๋งว่ะ ชอบช่วงรัวๆมานะ จัดไป full combo ไป สวยงามมากเฮ้ยมันหน้าทำหน้าเขิน boyfriend ด้วย เพิ่ <laughs> งสังเกต เอาอ่ะอ่ะก็ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้า free play กันดีกว่าเผื่อมีเพลงลับเพลงโบนัสอะไรปะ ไหนดูซิโอ้ก็จะมีทั้งหมดสามเพลงนี้นะฮะแล้วฉากตายอ่ะเขามีทำพิเศษป่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับลองดูฉากพลาดกันก่อนด้วยนะเผื่อมีอะไรพิเศษ โอเคพลาดก็แบบปกตินะเออ ฉันตายแล้ว ลอยออกไปนอกอวกาศ <laughs> เป็นฉากตายแบบปกตินะครับผมไม่ได้มีอะไรนะ เอาละครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ mod vs Impostor Triple Trouble Funweek นะฮะแต่ว่าไม่ใช่เพลง Triple Trouble นะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันอ่ะเป็นทั้งหมดสามเพลงนี้นะฮะซึ่งไปเจอทั้งหมดสามตัวละครก็คือเจ้าสีแดงเลือดหมูเจ้าแบล็กสีดำแล้วก็เจ้าสีชมพูแสนมุ้งมิ้งนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod fan-made ที่พี่พลชื่นชมแล้วก็เขาทำเพลงได้ดีมากๆแล้วก็ทำฉากทำตัวละครได้ค่อนข้าง perfect นะฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ชอบ mod นี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กับคลิปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับเช่นเคยนะครับทุกคนชอบส่วนไหนใน mod นี้สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ